กินนะหำ แมทมากินนำกัน
มันก็เป็น แล้วสรุปวันนั้นมันแข่งขันนะ
กินข้าวเด้อ สิฝากงานให้
เอ้า มันกระโปรงว่ะ
มีบริษัทหนึ่งขายของ เออ คิดออกเลยล่ะ
แบบเลิกคุยไป แต่ว่าก็คิดว่านางเป็นเทพตลอด จนมา
มันก็บ่ได้หล่อหยังมากมาย มายิงตายมัน กิน
กินหวา
กิน กูบ่พาไปสมัครงาน
แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกย์
กิน กินเลย
มันไม่ใช่เกย์ตรงไหนเนาะ
ถ้าเรามองประเมินก็คือตัวใหญ่
ว่างหั้นเขาให้เดือนจักบาท
วัน 300
วันละ 300
เดี๋ยวก็เบิก เดี๋ยวก็เบิก
บ่เข้าใจ
วันละ 300 มันออกเป็นเดือน เบิกใช้ได้ตลอด แต่อย่าหมด
ก็ไม่ได้อยากแต่ว่า
ไม่ เอาจริง ที่นางก็รู้ว่าเป็น
เพิ่นกินซิมมันนั้นเป็นเนื้อหรือหมู
หมู